เธอ ดีนะแม่หวัดดีนะแม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนุ่มบ้านนามาต่อเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นผู้
ต่อเฮือนให้น้องอีคิวเนาะค่ะ
ต่อเฮือนให้น้องไอคิวครับ วันนี้ก็เอ็ดนั่นกันสามคนครับพี่น้องเอ้ย นี่ก็ที่อมเสาครับผม ยันลมมายันพาเสาหนี หนุ่มบ้านนามารับจอบพี่น้อง
มันรับรับจอบต่อเติมบ้าน
เอาผู้จ้างพี่น้องเอ้ยเอ็ดอย่างก็ได้ว่าแต่มาได้เงิน
พ่อใหญ่หวัดดีกล้องละแม่เฮ็ดแต่เวียกแต่
โอ้ลืมเห็นสวัสดีครับ เออ สมปูนสมปูน
ตอนยกเสาไว้ถ่ายไปพี่น้องเมืองเนาะ เริ่มพี่น้องเลย คือแต่น้ำงานหลายมันหลายทาง นี่เลยพี่น้องเอ้ยเราติดตามไปเรื่อยๆมันแล้วแล้วที่ไทยลงมืออีกทีนึงอยู่ครับ เงินน้องอีคิว
ใช้แรงงานพ่อเฒ่าขนาด <laughs>
โอเคแค่เสาเล็กก็พอ
มันสิบ่พอเด้หะ
เออ นี่คอยๆเด้อเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย ลูกโลกอ่า
งานเสาสองแบบสองสไตล์พี่น้องนี่
ทางหนึ่งเหล็กทางหนึ่งปูน
ทางนึงเสาเล็กทางนึงเสาปูนครับ ถ่ายเพิ่นเบิ่งดูทางนี้เสาเล็กทางนี้เสาปูน
ทางนี้เสาเหล็กเนาะค่ะ อีกสองต้นนี้เป็นเสาปูน
ถามน้องอีคิวก็มีแต่หัวให้
<laughs>
ครอบเงินบ่มีติ ฮ่าฮ่าฮ่าอย่างเดียว
อีคิวมีแต่หัวติ ตอนนี้ก็เกือบบ่พอปูนปานนั้นย้านมันเหลือ
ฮะ
ปูนหวาตอนนี้ก็ยังสิบ่พอปานนั้นย้านมันเหลือ
โอ้ หิวปูนพี่น้องเลยเมื่อยขนาด นี่ครับชีวิตหนุ่มบ้านนา ที่สไตล์พี่น้องเอ้ย
จับล่างพูดหน่อยนะ
เฮ็ดซุอย่างปานนั้นยังบ่รวยอยู่ติ
อีกสักวันข้างหน้าต้องเป็นของเรา
อันนั้นไปไสเบิด เกียง ปูนก็เบิด พออยู่บ่เธอ
โอ้พอดีพอดี พอดีเลย เอาครับเบิ่งเงินเพื่อนปาดปูนนะครับจังน้อยเด้อ แต่งกำลังแต่งหน้าลุมครับผม เอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงไว้แค่นี้เด้อครับพี่น้องครับเบิ่งติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อตอนมันแล้วเด้อครับเด้อ ขอติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอฝากช่องหน่อยเด้อครับสวัสดีครับ
เร็วเร็วขึ้นมา ขึ้นมาเร็วเร็ว